รู้สึกว่าเป็นบทที่ท้าทายที่สุดที่เคยเล่นมาเพราะว่าค่อนข้างไกลตัวแล้วก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะจากตัวละครเอ้ยจากตัวหนูเพราะว่าตัวละครอายุ 27 แล้ว แล้วก็ทำอาชีพที่ก็ไกลตัวหนูอีกเหมือนกันค่ะใช่ไม่ว่าจะเป็นสีผมการแต่งตัวทุกอย่างมันก็จะดูโตขึ้นมาค่ะใช่แล้วก็หนูก็รู้สึกว่าอยากเล่นให้นั่นแหละค่ะตัวเองดูมีบุคลิกที่โตขึ้นด้วย จริงๆเพิ่งถ่ายกันไป3คิวแต่ทุกคนก็บอกว่าก็ดูสนิทกันเพราะว่าจริงๆก็รู้จักกันมาก่อนแล้วก็แบบชื่นชม เพราะว่าเรารู้สึกว่าพี่เอ็มเก่งแล้วก็จะช่วยพัฒนาเราด้วยเวลาเราเล่นเข้าซีนด้วยกันค่ะคือเชื่อใจเชื่อมั่นในฝีมือเขาแล้วก็ทำให้เราสบายใจที่จะเล่นด้วย มีแบบภาพเบื้องหลังเขาก็บอกว่าดูเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องรอลุ้นนะว่าในซีนจะเป็นยังไง หรือต้องถามผู้กำกับ ยังเลยค่ะยังก็มีนิดนึงไปนิดนึงก็ไม่นะคะ เพราะว่าจริงๆใน ตัวละครยายไหมต้องเป็นฝ่าย มั่นใจกว่า พวกนี้ใช่ เขาอะชอบทำให้หนูอะขำก่อนที่จะเล่น <laughs> แล้วหนูก็จะต้องรีบแบบ ตั้งสติตัวเองกลับมาก่อน action นะแล้วพอหนูว่าเส้นตื่นใช่ไหมแล้วเขาก็จะทำอะไรตลกตลกเฮ้ย
เขามาแอบฟังอะ
แล้วก็ชอบแกล้งด้วย
ทำให้เราแบบขาดแบบสติหลุดไปนิดนึงใช่ไหม
มันขำอะใช่แล้วก็แบบชอบแกล้งชอบเดินมาจะต่อยหนู หนูต่อยกลับ คาดหวังในตัวเองอะค่อนข้างสูงแต่พยายามไม่กดดันตัวเองขนาดนั้นคือ คาดหวังในตัวเอง เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมา ก็มีการได้รับคำชมในด้านการแสดงแต่ตัวเองถามว่าชอบ 100% ไหมมันไม่มีทางชอบที่ตัวเองเล่น 100% อยู่แล้วแต่ก็อยาก ทำให้ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆก็เลย ก็คาดหวังว่า ทุกคนจะเห็นด้านที่มันแตกต่างแล้วก็ เห็นพัฒนาการละกันค่ะของหนูในการเล่น เป็นคำถามที่จะโดนถามตลอดแต่ว่าคือมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ว่าอะไรมากน้อยกว่ากันเพราะเราก็ enjoy กับการทำทั้งสองอย่างไปด้วยกันด้วยแล้วทำไมเราต้องเลือกถ้าเราทำได้ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ